วันนี้วันที่ 4 พฤศจิกายน เรามาทานโอมากาเสะกันที่ร้าน JAV อยู่ตรงเอกมัย ร้านนี้โทรนัดก่อนนะคะ เมื่อเข้ามาข้างในแล้วข้างล่างจะเป็นบาร์และข้างบนก็จะเป็นโอมากาเสะ เดินขึ้นมาข้างบนกันนิดนึง มีการตกแต่งแบบสไตล์ญี่ปุ่นเล็กน้อย การจัด setting อาหารของเรานะคะ วันนี้เราชอบมากเลยเพราะว่ามันดูสวยหรูอลังการ วันนี้มาที่ไหนคะ
มากินโอมากาเสะวันนี้ ที่ไหนอ่ะ
ที่ร้าน JAV omakase JAV ย่อมาจากอะไรอะ
เป็นชื่อเว็บเว็บหนึ่ง
เว็บเหรอ
เว็บใช่ค่ะแจ๊บค่ะจะออกเสียงว่าแจ๊บ
แจ๊บ บรรยากาศโดยรอบตกแต่ง
นะครับจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราจะใช้เสิร์ฟนะครับ ส่วนนี้เป็นนากาโอจินะครับ เป็นส่วนที่ติดกับโครงกระดูกของทูน่า bluefin นะครับ อันนี้จะเป็นกุ้งคุรุมะเอบินะครับ เป็นกุ้งลายเสือญี่ปุ่นนะแล้วก็มีชิป อากามินะครับ ส่วนของเนื้อแดง bluefin ทูน่านะครับ นี่จะเป็นโคไดนะครับ มีปลามาได มีชิมาจิ อันนี้ปลาไหลทะเลนะครับอานาโงะแล้วก็ตัวนี้จะมี 3 รายการนะครับ มีอาวาบิโฮตาเตะ แล้วก็โฮตารุอิกะนะครับ ตรงนี้จะเป็นกุ้งตัวเล็กๆนะครับของญี่ปุ่นนะครับ เรียกว่าชิโรเอบินะครับ
ใบเมเปิลด้วย
เป็นใบเมเปิลจริงเลยครับผม
น่ารักจัง อ๋อของจริงเลย โอเค
ใช่
น่ารักจังเลย อือหือ โอ้โห
แล้วก็ชิ้นต่อมานะครับจะเป็นโฮตาเตะนะครับจากฮอกไกโดนะครับ ซอสด้านข้างจะเป็นซอสดีหมึกนะครับ สามารถนำแบ่งวาซาบิ นำมาล้างปากเพื่อที่จะเข้าสู่รายการ sushi นะครับ ขออนุญาตนะครับ
นี่ โอ้ยสวยงดงาม
ตอนทานลูกค้าจิ้มได้เลยนะ ตัวนี้จะเป็นโมสกุนะครับ เราปรุงรสด้วยซอสพอนสึนะครับ
อ้าว
นี่ก็ดื่มเข้าไปเลยครับหนึ่งคำนะครับ ตัวสาหร่ายนี้จะเป็น สาหร่ายเขาจะอยู่ในน้ำ
นี่อากามินะคะ กินแล้วค่ะ อร่อย
ปลาชิมะอาจินะครับเป็นปลาลูกผสมของปลาเนื้อขาวกับปลาผิวเงินนะครับ
อาจิที่แบบชอบเอาไปย่างย่างใช่ไหม
คนละสายพันธุ์ใช่
คนละอันเหรออ๋อ
หนึ่งชิ้นนะครับทานธรรมดาไปเลยครับทาน
เลย
ทานได้เลยครับ
ชิ้นใหญ่มาก ถุงสเปิร์ม ของปลาอะไรสักอย่าง อืม นุ่มๆครีมครีม เชฟบอกว่ามันเหมือนคัสตาร์ด อร่อยนะ ไม่บอกไม่มีทางรู้เลยว่าเป็นอะไร
หัวกุ้งก็สามารถทานได้นะครับเชฟได้นำไปทอด
<laughs> อยู่ที่ลมแอร์
ลมแอร์ทำ ตัวนี้จะเป็น กุ้งชิโรเอบินะครับจะเป็นกุ้งตัวเล็กๆนะครับที่ชาวประมงจะต้องพิถีพิถันนะครับทำการแกะทีละตัวเลย คือความยากของเขานะค้รับ
โอ โอ้ ตามสบายเลยค่ะ
อันนั้นมันคนละมัน
เละแล้ว
อันนั้นมันกุ้งแก้ว
ให้ช้อนไหมคะ
อันนั้นมันเป็นมันกุ้งล็อบสเตอร์ใช่ไหม ใช่
เอา ที่เอาใส่
sashimi
อือหือวันไบต์
ใส่ sushi วากิวเซตอะ ที่เอาใส่อิเซะอะ
จิ้ม
ซอสมันกุ้งเอาใส่
น้ำซุปที่เราใช้ก็จะเป็นซุปกระดูกปลามาไดนะครับ เราเอากระดูกปลานะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ เราไม่ได้เอาไปทิ้งนะครับเรานำมาย่างแล้วก็ต้ม
อือฮึ
นะครับเคี่ยวจนน้ำซุปนั้นหอมนะครับ
อือฮึ นานไหมคะ
ไม่นาน
ครึ่งชั่วโมง
เพราะว่าใช้แค่ ข้างกับก้างเดียว ตอนทานเข้าไปนะครับ จะมีควันออกมานะครับ
อืม
นี่สนุกนิดนึงนะครับ ขออนุญาตนะ แนะนำทานสตรอเบอรี่ก่อนเลยนะครับ
ของหวานแล้วนะคะ ของหวานแล้วนะคะ อันนี้เป็นไอศกรีม
สตรอเบอรี่ยูสุครับ
freeze dry สตรอเบอรี่ยูสุนะคะสตรอเบอรี่ freeze dry กับ liquid hydrogen ให้กินคำเดียวเลยกรอบๆ เคี้ยวแล้วพูด สูบบุหรี่อีกเนี่ย อร่อยอ่ะ เหมือนสตรอเบอรี่อบแห้ง